โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม World of Tanks Blitz กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวรถถังที่มีชื่อว่า หกสิบ ที พี นะครับ โอเค ก็สำหรับคันนี้เป็นคันที่ถือว่าเป็นคันที่ค่อนข้างจะเป็นน้องใหม่ไฟแรง ซึ่งหลายๆคนก็ถือว่าชอบคันนี้มาก โอเค วันนี้เราจะมาทำการเล่นรถถังคันนี้กันนะครับ แล้วก็รีวิวคร่าวๆไปกันด้วยนะ โอเค วันนี้เราจะมาดูกันที่สาย หกสิบ ที พี นะ ก็หลังจากที่เราได้ทำการรีวิวโปเกโต้ไปเนี่ย มันก็เป็นสายที่จะต่อตรงจาก อา เอส ที แอล วี นะครับ เอส ที แอล วี เอ็ม ทับสี่สิบสอง เนี่ย มันจะแตกแขนงออกมาเป็นสี่สายนะครับ ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วในคลิปโปเกโต้นะครับ สามารถไปดูได้นะครับสำหรับ เอส ที แอล วี เอ็ม ทับสี่สิบสอง นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูสาย หกสิบ ที พี กัน โอเค เราไปดูกันที่ สี่สิบ ที พี ฮาบิชะกัน โอเค สี่สิบ ที พี ฮาบิชะก็จะเป็น tier หกนะครับ รถถังหนักนะ เป็นรถถังโปแลนด์นั่นเอง มันก็จะ คือพวกไงดีมันก็มีความเป็น unique ของส่วนส่วนตัวเลยนะ แต่ถ้าที่ดูเนี่ยมันอาจจะคล้ายๆรถถังของหลายๆประเทศรวมกันนะครับเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ย หกสิบ ที พี เป็นรถถังเป็นเป็นสายหนึ่งที่มีความพิเศษของรถถังของในสายสายอื่นๆนะครับ มีผสมปนเปกันอยู่ในสายเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราดูอย่างเงี้ยมันก็จะคล้ายๆ ถ้าดูข้างๆอาจจะคล้ายๆรถถังโซเวียตนะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มันก็จะคล้ายๆรถถังเยอรมันอังกฤษ มันมันมันผสมกันซึ่งแบบมันมันค่อนข้างจะแปลกประหลาดอยู่นะ อันนั้นจะเป็น สี่สิบ ที พี นะครับ ก็ปืนท็อปเป็นปืน เก้าสิบ มม นะ สี่สิบห้า ที พี ฮาบิชา อ่า ก็จะ ดูมนๆกลมๆมากขึ้นนะครับ ป้อม คือป้อมมันเหมือน คือพอมาตอนนี้มันเหมือนแบบความรู้สึกมันเหมือนรถถังเยอรมันนิดหน่อยนะครับ แล้วส่วนข้างหลังก็ มันคล้ายๆ ที วี พี เออ มันมันเป็นมันสีมันคล้ายๆ ที วี พี นะนั่นก็จะแบบ แปลกๆนิดหน่อยนะ อืม โอเค ปืน top ของมันก็จะเป็นปืน หนึ่งร้อยห้า นะครับ ซึ่งก็ tier เจ็ดร้อยห้า ก็ถือว่า โอ้โห เอาเรื่องนะ ต่อมาที่ ห้าสิบสาม ที พี นะครับ ก็ชื่อข้างหลังก็คงจะไม่อ่านละอ่านสั้นๆไม่พอนะ ห้าสิบสาม ที พี tier แปด นะครับ นี่ก็จะดูแบบ ค่อนข้างจะเคร่งขรึมอยู่นะ อันนี้เขามีความเป็นมีความเป็นโซเวียตอยู่นะครับ ตรงป้อมปืนด้านหลังนะ คล้ายๆ เค วี วัน เอส นะ ถ้าไปดูได้นะ เค วี วัน เอส ก็จะมีป้อมปืนเล็กด้านหลัง อันเล็กๆนะ ติดอยู่ทางด้านซ้ายด้านขวาประมาณนี้นะ ก็จะมีความเป็นโซเวียตค่อนข้างที่สูงเลย อืม เหมือนเยอรมันโซเวียตอังกฤษ มันรวมรวมกันนะมันแปลกอยู่นะ แต่บอกว่าเท่ไหม เท่มากนะครับ สายนี้เป็นสายที่ถือว่ารถถังเท่มาก นี่ tier แปดนะ ติดปืน top เป็นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม อ่า ต่อมาที่ ห้าสิบ ที พี นะครับ จาก ห้าสิบสาม เป็น ห้าสิบ ละ ซึ่งคันนี้ อันนี้คันนี้ใส่ใส่ของ top หมดเท่าที่ดูนะ โอเค ของ top หมดนะครับ ก็จะดูเป็น อันนี้ก็จะดูค่อนข้างที่จะ แตกต่างละ อันนี้จะแบบเริ่มจะมีความเป็น unique ของตัวเองแล้วนะ ตัวถังนี่สูงขึ้นมาเยอะเลย ป้อมนี่แบบใหญ่มากเลยนะ ป้อมถือว่าใหญ่มากๆ ตัวถังถือว่าใหญ่มากเลยครับ ก็ยังมีป้อมข้างบนคล้ายๆของโซเวียตนะ แล้วก็ด้านตรงปืนเนี่ยจะเหมือน อ่าสายของ ไอ เอส ไอ เอส สาม ประมาณนั้นนะ แต่แต่ถ้าที่ดูน่าจะเบิ่มกว่าเยอะเลยนะ บิ๊กเบิ่มกว่าเยอะนะครับ อันนี้จะมีความเป็นโซเวียตสูงนะ ติดปืน top อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะ ซึ่งก็ถือว่าว้าวเลยนะ ที่ เก้าร้อยสามสิบ แต่ก็ความแม่นก็อาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะ อาจจะต้องใช้เวลาเยอะอยู่ ซึ่งคันนี้ผมก็ใช้เวลาเล่นค่อนข้างที่จะนานนะครับ แล้วก็ใช้ฟรีพีข้ามไปนะ ส่วนคันสุดท้ายก็เป็น tier สิบนะครับ เป็น หกสิบ ที พี นะ ตัวนี้ติดปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม นะครับ เลือดอยู่ที่ สองพันหกร้อย ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ในบรรดา Heavy Tank อยู่นะ ก็เกราะเกราะ สองร้อย นะครับ เกราะป้อมเกราะป้อม สองร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อย ตัวถัง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ความเร็วเดินหน้า สามสิบหก ถอยหลัง สิบห้า ความเร็วเฉลี่ย ยี่สิบเจ็ด นะครับ การหมุนตัว การหมุนตัวอยู่ สามสิบจุดสามห้า นะ ลองดูกันเลยดีกว่านะ ดูที่ ถอดลายพรางออก แวบ ก็ถือว่าเป็นลายพรางที่ เคลียร์สวยงามนะครับ โอเคใช้ได้เลย ซึ่งก็ถือว่าปืนมันเป็นปืนที่ใหญ่มากนะครับ ตัวถังก็ค่อนข้างที่จะ มันมันก็มีมุมที่ไม่สามารถได้ยิงเขาได้ง่ายๆนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องพลิกแพลงเอานะ ซึ่งก็ตัวนี้ก็จะมีความ unique ในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็จะมีความที่จะเหมือนของในหลายมันคือหลาย ๆ ประเทศรวมกันนะครับเท่าที่ดูป้อมปืนเนี่ยคือรู้เลยว่าเป็นเป็นผสมโซเวียตแน่นอนนะครับโดยที่ดูถ้าถ้าดูจากตรงปืนออกมาที่มันออกมานะก็จะมีความเป็นโซเวียตสูงเลยนะ ตัวถังนี่ไม่แน่ใจ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวถังที่ถือว่ามันก็มีมีโค้งมีโค้งที่ดีนะครับ มี slope ที่ดีอยู่นะ มีแววว่าจะผสมเหมือนแบบ ไอ เอส เจ็ด เข้าไป แต่ก็อาจจะเห็นเห็นแค่เป็นผิวเผินเฉยๆนะ โอเค ก็ยุทธปัจจัยนะครับ ยุทธปัจจัยก็จะมีกระสุนทังสเตนขึ้นมานะครับ ซึ่งกระสุนทังสเตนเนี่ยวันนี้ก็จะไม่ใส่นะครับ ก็คือกระสุนทังสเตนมันจะเป็นแค่เพิ่มความเสียหายเฉลี่ยนะครับ ก็คือนัดหนึ่งเนี่ยความเสียหายเฉลี่ยเราจะไปดูกันนะ ความเสียหายเฉลี่ยของมันนะครับอยู่ที่ หกร้อย ซึ่งมันจะเพิ่มจาก หกร้อย นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าดูตามนี้นะ นี่ เพิ่มความเสียหายเฉลี่ย หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือกระสุนปกติเนี่ย มันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง แต่คือถ้าเกิดเพิ่มก็คือเป็น ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องคิดเลขมานะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเป็น damage มัน หกร้อย ใช่ครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้เพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนร้อยเราก็จะได้ สามสิบ ก็คือเวลาเรายิงทีนึงก็จะอาจจะได้มากกว่า หกร้อยสามสิบ damage นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่กระสุนทั้งเส้นนะ แต่ถ้าเกิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ damage นะครับ ก็คืออยู่ที่ หกร้อยสามสิบ damage ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ damage ต่อหนึ่งนัด ถ้าเกิดเราเปิดทังสเตนนะครับ แต่มันไม่เสมอไป เนื่องจากว่าการเขาเรียกว่ากระสุนของเราเนี่ย ไอ้ damage เนี่ย คิดจากเกราะศัตรูที่เรายิงเข้านะครับ ว่าเกราะศัตรูมีความหนาเท่าไหร่นะครับ และ damage ทุกนัดมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้กระสุนทังสเตนเนี่ย มันไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ damage เสมอไปนะครับ มันก็อยู่ที่ว่าเรายิงจุดอ่อน หรือว่าเข้าตัวถังมากมายขนาดไหนนะครับ ซึ่งก็วันนี้เราก็จะไม่ใช้นะครับ เนื่องจากว่ากระสุนทังสเตนเนี่ย เป็นกระสุนที่ผมลืมกดบ่อยมาก ผมเลยไม่ใช้มันดีกว่านะ ใช้อะดรีนาลีนน่าจะโอเคกว่านะครับ แล้วก็ปืนมันก็โหลดค่อนข้างที่จะนานนะ อะดรีนาลีนอาจจะใช้ไม่คุ้มนะครับ แต่ก็ถือว่า ก็คือมันคือเวลากดมันบอกว่าให้โอกาสทำความเสียหายชิ้นส่วนนะครับ ก็คือว่ามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยิงที่จะทำให้อุปกรณ์ที่เรายิงเข้าไปเนี่ย อุปกรณ์ที่แบบเรายิงใส่ศัตรูเนี่ย มันระเบิดได้นะครับ มันพังนั่นแหละนะ ก็มีโอกาสแค่นั้นเลย คือเอาอะดรีนาลีนมาเพื่อเร่งความเร็วนิดหน่อย แล้วก็ทำให้ชิ้นส่วนมันเสียหายมันจะได้กดซ่อมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเกรียนอยู่นะ ทำให้ศัตรูต้องกดซ่อมนะครับ เสียตังค์เพิ่ม <laughs> ประมาณนี้นะ โอเค ก็สำหรับยุทธยุทธภัณฑ์ก็ใส่แนวเดิมนะครับ แต่นี่จะใส่เป็น ก็มันมีอันนี้นะครับ มีดินขับปรับปรุงนะ อันนี้จะทำให้ความเร็วกระสุนเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งก็คงจะไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าถ้าเราเล่นเราก็เล่นระยะใกล้ๆแล้วกัน อย่าเล่นไกลนะครับ ถ้าเล่นไกลก็จะยิงกระสุนคันนี้ถือว่ามันช้านะ กระสุนค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะครับ ยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ ปืนบานด้วยนะ ก็คันนี้ก็จะใส่เป็น พลรถสิบกับเร่งเครื่องสองตัวนะครับ กระสุนคันนี้ถือว่าใส่ได้ค่อนข้างได้เยอะนะ สี่สิบนัดก็จะเอา เอ พี ไป ยี่สิบสอง ยี่สิบ แล้วก็ เอช อี แปด นะครับ ส่วนอุปกรณ์อันนี้ อันนี้ขี้เกียจซื้อเพิ่มนะครับ ตอนนี้กำลังเอาตังค์ไปซื้อปั้นคันอื่นนะครับ ก็เลยไม่เอาละกันนะครับ ทิ้งไว้แค่นี้นะ สำหรับสายนี้นะครับ ก็ถือว่าคันนี้เป็นคันที่ค่อนข้างที่จะฮอตฮิตมากนะครับ เนื่องจากว่าเลือดมันเยอะ จุดอ่อนมันค่อนข้างที่จะน้อย ปืนมันค่อนข้างที่จะดี แถมมีกระสุนทังสเตนเพื่อเพิ่ม damage แต่ละนัดได้นะครับ นะส่วนแต่ส่วนข้อเสียมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เนื่องจากว่าปืนมันปืนมันเป้ามันบานนะครับ เราจะต้องใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน หรือไม่ก็ใส่อุปกรณ์ที่ทำให้เล็งเร็วนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ปลดนะครับ เนี่ยต้องใส่เล็งเร็วนะ เวลาระยะเวลาการเล็งนี่คือ ห้าจุดหนึ่ง วิ ซึ่งมันนานมากๆนะครับ เราต้องอยู่นิ่งๆกับ ห้า วิเพื่อที่จะทำการแบบยิงมัน ซึ่ง ก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือเล่นระยะประชิดเข้าไว้นะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะ แต่ก็อย่าไปชนหน้านะ เพราะบางทีเราตัวตัวถังเราก็ไม่ได้แข็งมากที่จะรับปืนแบบพวกที่มัน สามารถเจาะเราได้นะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะครับ เพราะว่าจุดอ่อนของเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่าเราเล่นใน tier สิบมันก็จะอันตรายหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นคันนี้กันนะครับ ซึ่งก่อนมาเล่นคันนี้กันก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ถนัดคันนี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าใน สองสาม วันก่อนอัดคลิปเนี่ยผมรีบไปปั้นเปอร์เซ็นต์ผลลดมานะครับ ซึ่งก็ใช้ลากเลือดเหมือนกันนะ ทำให้ตอนนี้ถ้าดูนะครับ หกสิบ ที พี win rate ผมแค่ ห้าสิบสาม ไม่ได้เหรียญหนึ่งไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็จะดูนะครับ ชัยชนะ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ ยี่สิบสี่ นะ อัตราการทำลายแค่หนึ่ง เนี่ย ความแม่นยำ แปดสิบ มันถือว่ามันอันนี้มันอาจจะเยอะนะ แต่คือถ้าเกิดว่าไปดูในหลายๆตามแบบแย่มากครับ ผมแบบแห้งเลยนะครับ เนี่ยใช้เฉลี่ยเนี่ยทำลายค่าศึกเนี่ยแค่ ศูนย์จุดแปดแปด ก็คือแบบแห้ง <laughs> ผมบอกแล้วว่าคันนี้ที่เป็นคันที่ผมเล่นแล้วแห้งมากนะครับ ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะ ถ้าไปเทียบคันอื่นนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเล่นกันแล้วผมไปกินข้าวก่อนครับแล้วเจอกัน
ตอนนี้เรามี
medium กับ light tank นะ tier เก้าทั้งคู่เลย สตาลิเนียม เฮ้ย สตาลิเนียมวะ ด้วย แร่พิเศษจากโซเวียตนะครับ แร่ชื่อสตาลิเนียมทำให้เกราะแข็งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครสามารถยิงเขาได้นะครับ เนื่องจากว่าเกราะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ วิธีที่จะกำจัดก็คือ ต้องหนีครับ <laughs> หนี หยอกหยอก โอเค ก็ตอนนี้ก็ ที ดี ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีไม่เอ่ย เกียร์สิบห้า ค่อนข้างจะแปลกๆนะครับ อาจจะ support ใครเขาไม่ได้นะ ซึ่งตอนนี้ เรามี เอช ที ที่น้อยกว่า หนึ่ง คันนะ แต่เราก็จะพยายามที่จะสู้ต่อไปนะครับ โอ้ยหกร้อยกว่านะครับ ก็นัดหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ในสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ปืนประมาณนี้ ก็จะยิงประมาณนี้แหละนะครับ แต่ก็ ห้าสิบ อี ห้าสิบ น่าจะเจ๊งนะครับ ตานี้ ก็จริงๆผมอัดไปหลายตาแล้วนะครับ ก็ถือว่าตานี้ก็ เอามารอดู เอามาลองเชิงว่ามันจะดีไหมนะ ถอย ยิงเซนให้ตายก่อนนะครับ แล้วก็ อี ห้าสิบ จะตายก็ช่างมันนะ แลกไปได้ดีกว่านะครับ แลก แลกได้ดีกว่าไม่ได้แลกนะครับ เอา ตุยส์ อะดรีนาลีน ห้าเจ็ดเฮฟวี่น่าจะยิงเราได้อีก อีก อีกนัดหนึ่งปะ ไม่เหลือแล้วเหรอ โอ้ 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 ทีมอยู่ไหนเอ่ย ทีมอยู่ข้างหลังหมดนะครับ ทีดีสามคัน ซึ่งเท่าที่ดูก็น่าจะ ถ้าไม่ช่วย support damage ก็ ก็ผมก็เตรียมตัวตายได้นะครับ ตอนนี้ แบทแชทอยู่ไหน แบทแชทอยู่ อยู่ข้างหลังโคตร ทำได้ดีเนี่ย โอ้ยจะตายแล้ว โอ้ นัดเดียว เฮ้ย โห ให้เขาดันมาถึงนี่เลยเหรอ ข้างหลังมี ดับเบิลยู ที นะครับ ที่บ้านมันอะ ว่าที่ดูตอนนี้ก็ไม่น่าชนะนะครับ ยิงแล้วที่ยิงได้แล้วครับ สองหกแปด ก็นั่นแหละ ยี่สิบห้า ก็เหลือสองคัน ก็ต้อง ต้องเอาไว้ได้ เพราะว่าเลือดแต่ละคนมันน้อยแล้วครับ เอช ที ฝั่งมันค่อนข้างจะน้อยนะ โอเค ไปตามไปดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าแบทแชทลวงได้นะครับ ถ้าแบทแชทโอเค อันนี้แพ้ละนะ โอเค สบาย อู้ ตอนนี้เจอตัวเดือดถึงสองหลายตัวเลยแหละ แต่ทีมเราก็เดือดเหมือนกันนะครับ โอ้ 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 ยังไงเอ่ย อ่ะ เข้าเมืองแล้วกันนะ เข้าเมืองน่าจะคุ้มสุด เอ้ย วี ร้อย ที หนึ่งร้อย แอล ที นะครับ ก็ในรีวิวผมคิด <coughs> คอจะแย่ละ ก็ในรีวิว ที หนึ่งร้อย แอล ที นะครับ ซึ่งก็คือผมก็บอกว่าไอ้คันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นจริงๆเนี่ย คันนี้ถือว่าดีเลยนะ ตอนแรกผมคิดว่าไอ้คันนี้มันเป็นคันที่แย่นะครับ แต่จริงๆอะผมบอกว่าผมอะผมชอบคันนี้มากนะครับ ผมบอกเลยผมชอบคันนี้มาก ตั้งแต่ที่อยู่ใน World Tank พี ซี ผมชอบคันนี้มากเลย มัน มันดูมัน มันดูเตี้ยๆน่ารักดีนะครับ แต่คือพอมันออกมาจริงๆอะตอนที่มันให้เล่นวันแรกๆอะที่ผมเตรียมเอาไว้มัน มันไม่โหดเท่านี้นะครับ แต่พอหลังๆผ่านมามัน มันดีขึ้นเยอะกว่าเดิมนะครับ ซึ่งแบบ ผมก็ค่อนข้างที่จะแปลกใจอยู่นะ เอายิงไปละ คือยังไม่ทันอะไรนะผมยิง เพื่อนช่วยยิงหนึ่งไปสามใกล้ตายแล้วนะ แต่ก็ต้องพูดถึงว่าร้อย แอล ที ก็เป็นรถถังที่ผมอาจจะแบบค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างจะผิดหวังแต่คือตอนนี้ก็ถือว่าผิดหวังไหม ไม่แล้วนะคือมันถือเป็นรถถังที่ดีแล้วอะ่ะคือไม่น่าเชื่อเลยว่ามันมันจะดีขึ้นนะครับ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่ามันก็กลายเป็นรถถังที่ดีนะครับแล้วก็เล่นได้แล้วนะตอนนี้นะ ตอนนี้ก็มีคนหันกลับมาเล่นเยอะขึ้นแล้วนะครับสำหรับรถถังคันนี้นะ โอเคเรามาเล่นกันต่อเลยดีกว่านะครับเราพูดมานานมากแล้ว เราสังหารไปก่อนหนึ่งคันนะครับส่วน วี เค เจ็ดสิบสอง ก็ ว่าทำไมเล็งเราอะ <coughs> ลงไปสามตายแล้ว ให้ร้อย แอล ที ห้าสิบ ที พี ไปนะครับเราจะดันไปกับควบคู่กับ เจ จี นะครับ เจ จี เอา ห้าสิบ บี ไปละ เอ่อเราแวะได้ไหมเอ่ยแวะนัดหนึ่งได้ไหมเอาไม่ต้องละ ห้าสิบ บี มาแล้ว เอช อี แบม เจ็ดร้อย แล้วก็หลบหลัง ห้าสิบ บี นะเพราะว่าโฮลีกดอะดรีนาลีนแล้วก็โหลดอยู่นะถอยก่อน รถเรามันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะ ถึงมันจะแข็งก็เหอะแต่มันก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ โอ้เยี่ยมเลยเนี่ย นายติด <laughs> ติดข้างหลัง ห้าสิบ บี ได้อย่าง perfect ตอนนี้เหลือแค่สองคันนะครับ หนึ่งสองหนึ่ง บี กับ โฮลิซึ่งเลือดเต็มทั้งคู่นะครับ ตอนนี้เราจะชนะแล้วเนื่องจากว่า หนึ่งร้อย แอล ที แคป แคปซะสามที่เลยเอาซะเต็มที่เลย ฮัลโหล โอ้ โอ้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  เออไฟไหม้ไฟไหม้เออ โอเคถือว่าเมื่อกี้คุ้มที่ยิงนะครับแปดร้อย ติดไฟไหม้ด้วยแปดร้อยกว่านะครับ ยิงไปไม่กี่นัดเองแทบได้เมทไป สองพัน นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าตาก่อนเยอะเลยนะครับ เอฟ หนึ่งสองสาม ตายเฉยเลยทำไม่ได้ทำอะไรนะครับหนึ่งไปสามก็ยิงไม่โดนนะ โอเคเราอยู่กับตา ขอให้ตานี้เป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกันนะ เพราะว่าการตัดแต่ละครั้ง ผมเวลาคลิปเนี่ยผมจะอัดเต็มนะครับ คือวิดีโอการเล่นเนี่ยคือ gameplay เนี่ยคืออัดเต็มอยู่ละซึ่งมันก็แมตช์ละสามนาทีนะครับถ้าสามคลิปสามตานะถ้าเล่นนะสามตาก็เก้านาทีนะบวกกับพูดตอนต้นไปอีกเกือบสิบนาทีประมาณนี้ก็จะยี่สิบนาทีคือ อาจจะนานไปนะเดี๋ยวบางคนเบื่อนะ โอเค let's go let's go ดัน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  เฮ้ยดันดันตรงนี้เยอะไปไป <laughs> เกินไปเกินไปเกินไปแล้วทำไมดีมาสองตัววะเนี่ยไอสองหกสามมาเออยังเชื่อถือได้นะแต่คือสองหกแปดมาทำไม วะ วะ ฮะ วะ เฮ้ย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  มีเดียมไม่มีนี่หว่าแย่แล้ว โอ้แย่ละ เออไม่เป็นไรทีเราช่วยได้อยู่นะครับแต่ข้างหลังอ่ะมีมีแน่ๆนะครับตรงสะพาน ว่าแล้วมาแล้วมาแล้วเอาไงดีเนี่ยตอนนี้คือเมื่อกี้เผลอ รีบซ่อมไปนะครับทั้งที่ไม่รู้ว่าคือพลยิงจะตายไปด้วยยิงตรงไหนก็ไม่รู้ ลองพีไปยิงนี่ ผลเรียนดีเลยสองหกแปดอยากยิงสองแปดอยากยิง ให้เขาได้ยิงหน่อย เออสองหกแปดเขาอยากยิงสองแปดเขาอยากยิง อยากยิงเหมือนกัน <laughs> อยากยิงเหมือนกัน สองสามจะตายแล้วโดนตอด เฮ้ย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  เปิดฮีทยิงรัวๆเลยนะอีร้อยมัน เปิดฮีทยิงคุ้มกว่าเยอะนะครับยิงอีร้อยให้ตายนะ เออแล้วก็ยิงคันหลังครับอ๋อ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 เอาบักบักบัก เอาบักบักอ๋ออ๋อ ก็ยิงข้างล่างสิจะหลบทำไมอ่ะ เออไปเข้าเลย <laughs> ยังยัง อยู่ข้างหลังสองหนึ่งห้าบีไว้นะครับเลือดเราน้อยอยู่นะแต่เราตอดไปเรื่อยๆนะอีร้อยนะ ไม่ สองหกสามเรายิงข้างบน อีร้อยยิงนะ สวยอยู่ ตรงนี้นะอ้าวไม่เข้า อีร้อยยิงนะเออแล้วก็สองสามก็ยิงตุด เออแล้วสองสามก็ตายไหม อ๋อยังยังเดี๋ยวรับให้มา ถ้าถ้าเขาไม่ยิงเนี่ย เออ ไอ เอส เจ็ด ยุดเลทเขาไม่ได้ยุดเลทเราแค่ไม่ดันเฉย มาเพื่อนเดี๋ยวรับให้นัดนึง โอเค รับได้รับนะ เพราะว่ามันไม่เท่าไหร่หรอกมาเล็งตรงนี้นะครับ ไปไปไป ตอนนี้ก็จะเหลือเกลียวสิบห้าคันเดียวซึ่ง อ้าวเขายิง ยิง อี ห้า ตายไปละ เราจะจู่โจม นี่หกร้อย เฮ้ย เฮ้ยอ้าว สวยไหม thank you สอง ห้า บี ทำได้ดีเลยนี่หว่า เป็นปิดตาสุดท้ายไปได้อย่างสวยงามนะครับ ก็ยิงไปหลายนัดอยู่ สี่พัน โอเค ยิงไป สี่พัน เลยเหรอ ได้ยิงเล่นๆนะเนี่ย สองหนึ่งห้า บี ยิงไป สองพัน จริงดิ เฮ้ย แปลกประหลาดจริงๆ แล้วเราเห็น สองหนึ่งห้า บี นี่แทงให้ตั้งนานนะ แต่ก็ถือว่านายทำได้ดีสำหรับ
โอเค
หกสิบTP คลิปนี้ก็จริงๆผมก็อาจค่อนข้างจะหลายตานะครับ แล้วก็นี่เป็นตาสุดท้ายที่ดีนะครับ ยิงไป สี่พัน damage ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็สำหรับคันนี้ เป็นรถถังที่ที่ดีอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นเล่นเป็นทีมจะดีที่สุดนะครับ เกมนี้มันมันเน้นเล่นเป็นทีมมากกว่านะครับ เกี่ยวกับเกมนี้เลยดีกว่านะครับ ไม่ใช่สำหรับไม่ใช่สำหรับรถถังหรอก ก็สำหรับเกมนี้นะ การเล่นเป็นทีมถือว่าดีที่สุดนะครับ รถถังคันนี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับมันแล้วนะครับ มันก็มันก็มีดีแล้วก็มีเสียนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับส่วนนี้ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับทีมมากกว่านะ เอาไว้เจอกันในรถถังคันหน้านะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับ ก็ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าจริงๆแล้วโอเค ลาก่อน